คุณผู้ชมคะช่วงสร้างเงินด้วยพลังงานนะคะดิฉันอยู่ที่ขอนแก่นค่ะและนี่ค่ะนี่เป็นเห็ดนางฟ้านี่เห็ดขอนขาวกำลังน่ารับประทานเลยนะคะและท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเห็ดเหล่านี้เนี่ยเขาเติบโตเขาสร้างเงินสร้างงานให้กับชุมชนจากพลังงานทดแทนค่ะนี่ค่ะด้านหลังนี่นะคะเป็นฟืนนะคะก็คือเป็นชีวมวลจากหัวไร่ปลายนานะคะเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการเพาะเห็ดค่ะเดี๋ยวเราคุยกับทางประธานกลุ่มเพาะเห็ดคลองชลประทานที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่จิรภาแล้วก็คุยกับทางผอ.สำราญกันค่ะจากกรมพพนะคะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่จิรภาคะนี่เห็ดกำลังงามเลย ที่นี่เพาะเห็ดอย่างเดียวเลยคะ
ใช่ค่ะ
เป็นรายได้หลักของชาวบ้านที่นี่เหรอคะ
เป็นรายได้หลักค่ะ
ผอ.สำราญคะแล้วกรมพพนำเทคโนโลยีอะไรมาถ่ายทอดให้กับกลุ่มนี้บ้างคะ
เรามาสนับสนุนตัวเทคโนโลยีด้านตัวของเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ทางชุมชนเองมีการผลิตก้อนเชื้อเห็ด ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับได้ได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นครับผม
คุณจิรภาเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าวิธีการกว่าจะได้เห็ดมารับประทานอร่อยๆเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างเริ่มต้นจาก
เราต้องผสมขี้เลื่อย เราต้องใช้ขี้เลื่อยยางพาราค่ะ ต้องยางพาราแล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นอาหารของของเห็ด
ก็คือตรงนี้ตรงที่เป็นตรงที่เป็นในถุงนี้
แล้วมาอัดก้อนค่ะ ค่ะ แล้วมามาอัดเป็นก้อนแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอามานึ่งฆ่าเชื้อโรค
อ๋อคือตัวสำคัญเลยคือต้องทำให้สะอาด
ค่ะ ต้องนึ่งฆ่าเชื้อโรคก่อน
นึ่งฆ่าเชื้อโรคแล้วทำไงต่อคะ
เราก็เอาออกจากเตานึ่งแล้วก็เอามาตั้งไว้ข้างนอกให้เย็นค่ะ แล้วถึงจะใส่เชื้อเห็ดลงไป
อืม
เอามาพักในที่อากาศถ่ายเทประมาณหนึ่งเดือน ให้เส้นใยขาวๆนี่ลงมาเต็มเต็มทั้งถุงเลยค่ะ
เส้นใยขาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
เส้นใยขาวๆนี่ก็คือเชื้อเห็ดค่ะ เขาจะเลี้ยงไว้ในเม็ดข้าวฟ่าง
พอเชื้อเห็ดเต็มถุงแล้ว เมื่อไหร่จะได้กินเห็ด
พอเชื้อเห็ดเติมเต็มถุงเราก็ไปเปิดเก็บดอก
เก็บได้ทุกวันไหมคะ
ถ้าเราดึงตรงนี้ออกแล้วจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันถึงจะโผล่มาอีก
ที่สำคัญคือทำอย่างไรที่จะฆ่าเชื้อให้เขาสะอาด ซึ่งตรงนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเข้ามาช่วย
หลักการทำงานอยู่ว่าเราเอาเศษวัสดุเหลือทิ้งนะฮะกับการเกษตรเอามาเป็นเชื้อเพลิง ไปให้ความร้อนเสร็จแล้วก็จะทำให้สร้างตัวไอน้ำนะครับ เข้ามาในตู้อบ
ค่ะ
อบในตัวของก้อนเชื้อเห็ด
ค่ะ
เพื่อนำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยไปเพาะเห็ดต่อไปครับ
คือเท่ากับว่าเตาชีวมวลตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการผลิตไอน้ำ
ครับผม
และเอาไอน้ำไปฆ่าเชื้อ
ครับ
พี่จิรภาคะทุกวันนี้เตานี้ใช้ได้งานได้จริงไหมคะ
ได้จริงค่ะ ตั้งแต่ใช้เตานี้ลดค่าใช้จ่ายไปครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะก่อนหน้าที่จะมีเตาชีวมวลแบบนี้มานึ่งฆ่าเชื้อที่เห็ดเนี่ย เราใช้เตาอะไรมาก่อนคะ
เราใช้ถังสองร้อยลิตรค่ะสำหรับต้มน้ำเพื่อเอาไอน้ำค่ะ
คือชุมชนเนี่ยอยากได้ไอน้ำเพื่อเอาไอน้ำไปฆ่าเชื้อ
ค่ะ
อืมค่ะ แล้วพอได้เตานี้มาเป็นยังไงบ้าง
สะดวกขึ้นค่ะแล้วก็นึ่งได้เยอะขึ้นประหยัดฟืนไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
คือประหยัดฟืนไปครึ่งหนึ่งแล้วนึ่งได้เร็วขึ้นไหมคะ
ได้เร็วขึ้นค่ะประหยัดเวลาด้วย
มีเห็ดอะไรบ้างนี่สองอย่างนี่คือ
มีเห็ดนางฟ้ากับเห็ดขอนขาวค่ะ
ขายดีไหม
ขายดีไม่พอขายบางวัน
โอ้เป็นที่ต้องการของตลาดด้วย
นางฟ้านี่เป็นพันธุ์ภูฐานค่ะที่เขาเรียกกันติดปาก
ค่ะ ดอกใหญ่
ค่ะมันจะกรอบ
นะคะ ผอ.สำราญคะเรานำมาส่งเสริมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับสำหรับโครงการของการส่งเสริมของเทคโนโลยีเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดประสิทธิภาพสูงนะครับ ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานครับ ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวนทั้งหมด หกสิบ แห่งครอบคลุมทั่วทุกประเทศนะครับที่ชุมชนเพาะเห็ดคลองชลประทานเนี่ยเป็นหนึ่งใน หกสิบ ที่เรามาโครงการสนับสนุนซึ่งจะให้เกิดผลประโยชน์กับทางชุมชนและกลุ่มเพาะเห็ดเพื่อให้ต้องการลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้สร้างงานสร้างเงินให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้นครับ
ของเก่าเนี่ยเวลาไปนึ่งแล้วมันมันเสียเยอะไหมคะแล้วก็ของใหม่เป็นยังไงคะ
ของเก่าจะเสียเยอะค่ะแต่ว่าตัวนี้จะจะแทบไม่เสียเลยค่ะ
อืมค่ะลดการสูญเสีย
ค่ะ
ลดการใช้ฟืนไปครึ่งหนึ่ง
ก็ดีใจค่ะที่ได้เตานี้มาเพราะว่าเราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้ที่เรานึ่งไปมันอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้ถังสองร้อยลิตรเราจะไม่รู้ว่าตอนที่เรานึ่งไฟขนาดเนี้ยไฟมันถึงร้อยหรือยังหรือว่ามันแรงขนาดไหนแล้ว
ท่านผู้ชมคะนี่คือการนำเทคโนโลยีที่รับการถ่ายทอดจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะนำมาสร้างเงินสร้างรายได้นะคะให้กับชุมชนนะคะวันนี้ยินดีด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีด้วยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
เทคโนโลยีนี้นะคะก็มีการจัดแสดงและก็สาธิตนะคะในโครงการพัฒนาประสิทธิภาพศูนย์ต้นแบบการเรียนรู้พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะและทั้งหมดคือรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ